สวัสดีครับ ผม jack สามง่ามนะครับ EP นี้เป็น EP Special 3 นะครับผม เป็น EP ที่จะมา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ พระชุดนะครับที่เป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รุ่นรวมใจสร้างสะพานนะครับ วัดหิรัญญาราม หรือวัดบางคลานนะครับ อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร พุทธาภิเษกเมื่อ วันที่ 23 มีนาคม ปี 2528 นะครับผม เป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทองนะครับ ปีนี้ก็เป็นปี ที่ สร้างได้สวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม แล้วก็เป็น รุ่นที่นิยมมาก ทำการปลุกเสกก็เป็นมหาพุทธาภิเษกนะครับ ณ วัดบางคลานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเหรียญกันนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นพระกล่องนะครับ หรือเป็นพระชุดนะครับ ในชุดก็จะมี 4 เหรียญนะครับ ครับเป็นเหรียญนะครับ เหรียญที่ 1 ก็จะเป็นเหรียญ เสมานะครับ เดี๋ยวปรับแสงแล้วนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ด้านหน้าก็จะมีคำว่าหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เมื่อสมัยก่อนผมจำได้ว่าผมเคยมีเนื้อทองคำนะครับ แต่ก็ให้บูชาไปแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอำเภอนะครับอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร แล้วก็เป็นชื่อรุ่นนะครับ รุ่นรวมใจสร้างสะพาน สร้างสะพานนี้ก็เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำ ของวัดนะครับ ชาวบ้านร่วมกันสร้างนะครับ ก็มีคำว่า 23 มีนาคมปี 2528 นะครับ นี่ครับ เหรียญต่อมาก็จะเป็นลักษณะ กลมหน่อยนะครับ แต่ มีลักษณะก็คือเป็นรูปหลวงพ่อเงินครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังก็ลงยันนะครับ ก็จะมีคำว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร แล้วก็มีชื่อรุ่นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นเหรียญกลมนะครับ ลักษณะก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบดูนะครับ นี่ครับ เล็กกว่ากันนิดหน่อยนะครับ ส่วนเหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญ รูปไข่นะครับ ครับเนื้อใกล้ท้องนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ เป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ แล้วก็จะมีชื่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เหมือนกัน แล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับ นี่ครับลักษณะเหรียญ ในชุดก็จะเนี่ยประกอบไปด้วยสี่เหรียญนะครับ ก็จะมีเสมา1เหรียญกลม2นะครับ แล้วก็รูปไข่1นะครับ นี่คือกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะครับ นี่คือเนื้อกระไหลทองนะครับ รายชื่อคณาจารย์เมื่อปีนั้นก็จะมีพระวิมลราชเมธีนะครับ วัดมงคลทับค้อนะครับ แล้วก็หลวงปู่ล่าหลวงปู่ศิลป์นะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับ แล้วก็ พระครูพิบูลธรรมเวชหรือหลวงพ่อเปื่องณวัดบางคลานนะครับผม ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแจ็คสามง่ามเลยครับ เดี๋ยวถ้าผมมี พระหลวงพ่ออื่นๆ เดี๋ยวผมจะมาลงรีวิวใหม่นะครับผม ขอบพระคุณมากครับผม